สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เจอกันกับเฮาสองคนเด้อครับผม เจอกันยามคืนนะครับมื้อนี้
จ้ะ
มื้อนี้หาเขียดเด้อครับ หาเขียดนำฝั่งหนองเนาะ ริมหนองนี่ หนองน้ำสิมืดๆจักหน่อยเนาะ เพราะว่าบ่ทันได้เปิดไฟแบต เดี๋ยวจักหน่อยก็
จ้ะ
เปิดไฟแบต หาเขียดน้อยพี่น้อง เขียดน้อย เขียดอีโมเนาะ
เขียดอีโม เขียดอีแอเนาะ บ้านเฮาเอิ้นเขียดอีแอค่ะพี่น้อง เขียดอีแอ เขียดขาคำ เขียดอีแอก็สิต้นน้อยๆค่ะ
แม่น ตัวน้อยบ่น้อยพี่น้องก็ถ้าเบิ่งเนาะ น้อยส่ำใด
จ้ะ
เดี๋ยวมาลุ้นกันพี่น้อง มื้อนี้เฮาสิหมานบ่มื้อนี้
มื้อนี้เพิ่นฮ้อนเนาะ
ครับผม หลังจากที่หากินกุ้งมาหลายมื้อแล้ว กุ้งก็ยังใส่อยู่คือเก่าเด้อครับ พุ้นละ ยามเช้าจั่งไปลุ้นกุ้งกันเนาะ ยามนี้มาหากินเขียดเบิ่ง
อากาศฮ้อน อบอ้าวพี่น้อง เขียดมันก็สิออก ไป
นี่ หานำฝั่งหนองพี่น้องนี่ นี่หนองน้ำครับผม นี่ น้ำก็บ่หลายปานใดดอก น้ำหน้าแล้งเนาะ ก็แบบนี้แหละครับผม เดี๋ยวเฮามาลุ้นกันพี่น้อง หมานบ่หมานนะพี่น้อง ไปลุ้นกันเลยครับ พู้นน่ะ เสียงเขียดเพิ่นเต้น ก็ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมด้วยครับผม ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจครับ
เขียดหมู
นี่เขียดน้อยเห็นบ่ โอ้ย ก็น้อยแฮงเนาะ
เขียดแอน้อยเขาว่า
เขียดอีแอน้อย ที่ดีเลย นั่งเว้ากันแซวๆอยู่เขียดอยู่ นี่เห็นบ่นี่
โอ้
นั่นดิ ไปใส่แล้ว นี่ตัวหนึ่ง
เขียดน้อย
เขียดน้อยสมชื่อแล้วเนาะ
จะ
ได้บ่ล่ะ
บ่ น้อยแฮงหลาย จับบ่ได้
นี่ดีนี่ ก็น้อยโพดว่านี่ อันนี้ ส่ำนี่บ่
จังซี่นะ
ตัวส่ำนี่นะ
อยู่หนองเกาะตัวใหญ่
โอ้ มันจะสิได้หมกหนึ่ง
ขายอ่าง
มันได้หลายแล้วตอนนี้
มันบ่ค่อยมี เพราะว่าอยู่หนองเกาะก็สิหลายกว่านี้ นั่นแหละ ป้าไปเบิ่ง
หาขุดนี่แหละ
มันมาส่ง
ปีนั้น
เขียดน้อย เขียดจิร
เขียดแอน้อยเด้อค่ะ บ้านเฮาเอิ้นเขียดอีแอเพิ่น
ต้มเนาะ สดจะละหกเจ็ดตัวแล้ว
บ่ได้
ไอ้จ่อย
จับยาก
หลายตัวตอนนี้นะ เนี่ยมาเลยพี่น้อง
เห็นบ่น้อ
เห็นบ่ ใช่ละ
ตรงแวะขี่เลย
นี่ที่หนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง ไปแวะขี่นำนะ ปูนอะ ขนาดเต้นขึ้นยังบ่สิบ่เห็นเนาะ นี่ดิ ได้บ่ พับ อีโม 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 ปั๊บ ไปจ้องใกล้ๆ บ่ได้พี่น้อง เพิ่นสิกระโดดก่อน เขียดอีโมก็มีเด้อพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นจะแคะจักหน่อย เพิ่นสิบ่ค่อยอยู่ให้จับง่ายๆ เลย เสียงเพิ่นเต้นเข้าป่า ถ้าเขียดอยู่ข้างหนองนี่ ส่วนมากเขียดอีโมเพิ่นสิเต้นเข้าป่าเด้อ เพิ่นสิบ่เต้นลงน้ำเด้อครับ เป็นหยังเพิ่นจั่งบ่เต้นลงน้ำวะติ ถ้าเพิ่นเต้นลงน้ำนะ ปลาสิมากินทันทีเลย <laughs> พวกปลาช่อนปลาหยังนี่ เขารอจังหวะอยู่แล้วนะ ว้า เพิ่นได้เสียงเขียด เออ จักสีแค่นี้เนาะ
เขียดขาคำ
เขียดขาคำ
เขียดขา
เขียดงู เขียดขาคำ
ปาด เสียงเขียด
เสียงเขียดเต้น เสียงใบไม้ เสียงใบไม้เนาะ เต้นกระทบใบไม้ พูดอะ พูดอะ
เขียดน้อย
พูดอะ ไปจอย ไปจอย เอา เอา ได้บ่
อู้ หลายแท้
ยืน เดี๋ยวรอบเช้าก็ไปลุ้นกุ้งเด้อพี่น้อง ใส่ต้มกุ้งไว้ให้เก่าเด้อครับ อันนี้นี่ เขียดอีโม เขียดหยัง
โอ้ เขียด
หลายชนิด เขียดตะปาด เขียดก็ได้ นี่ นี่
คุบปานใด จับยาก
ถอดถุงมือบ่ดีบ่ หึ
ถุงมือเป็นหมื่น
หึ แม่นเนาะ นี่เขียดนี่ นี่ เสียงเขียดอีโมตัวนั้น
อีโมเต้นเข้าป่าแซวอยู่
เข้าป่าเบิดแล้ว
แคะแฮง อู้ คันยามฝนแฮงๆ นี่
เขียดอีโม โอ้ย ยามฝนแฮงๆ นี่เขียดนั่นน่ะ ไปแล้ว พูด พูด อู้ย นี่ นี่ เขียดอีโมนะ จับเองก็น่าได้บ่เนี่ย จับเองก็ได้ ปั๊บ นี่ ได้เสยพี่น้อง นี่ นะ
ได้บ่ ได้ อุ้ย ตัวใหญ่แท้
ถ้าเขาบ่แคะนี่
เนาะ หลาย
ได้หลาย
นี่ นี่ นี่
เขาจะแคะนี่จักหน่อยครับ จับยาก เขียดหน่อยครับ อย่าว่าเพิ่นสิบ่แคะ มันก็เต้นกันเด้อนี่ สัญชาตญาณของสัตว์เนาะ เขาก็ฮู้ เขาบ่เต้นลงน้ำเนาะ เต้นลงน้ำนี่เสร็จปลาทันทีเลย เต้นเข้าป่าก็เสร็จ พู้นน่ะ เต้นแซวๆ อยู่
เต้นสุดๆ
ได้บ่พู้นน่ะ
ออกจากอันนี้
ออกจากไงดินบ่ ออกจากดินบ่
จากสระ
ออกจากฮอยงัวฮอยควายนี่ แมงงอดเห็นบ่นี่ แมงงอดยังออกเลย มาแต่ไสนี่ ตัวอันตรายเด้นี่ อย่าไปเฮ็ดเขาครับพ่อ ปั๊บ นี่มาตัวหนึ่ง เห็นว่าหัวพะวออยู่นี่ เออ โอ้ย ไปจ่อย นี่ดิ นี่ นี่
มื้อนี้หากินเขียดน้อยพี่น้อง
น้อยคักน้อย
ลำแบะขี้ สดคือเขาละซองเนาะ
น้อยบ่ใหญ่ก็เบิ่งเม็ดบักถั่ว <laughs> นั่นเห็นว่าในห้อยกล้วย เดี๋ยวเรา
อุ้ย
ตาเหลือเมาๆ อยู่ จับได้บ่ ได้บ่ เออ นี่ที่ตัวหนึ่ง
บ้านเฮาเอิ้นเขียด
เขียดหยัง
ไห่
นี่แหม นี่แหม นี่แหม
โอ้ หลบค่ะ เขียดแอ๋น้อย
เต้นตามแข้งตามขาแซวๆ อยู่ เออ ถ้าเขียดอีโม่ ถ้าเขียดน้อยแล้ว
อีโม่แคะเอาหยา
แคะ เสียงเขาเต้น เขาถือใบไม้ดังสวดๆ อยู่ นี่เดี๋ยวปั๊บ นี่ ปั๊บ <laughs> จ่อย โอ้ เร็วคัก
มีเขียดขาคำจ้ะ
กินได้บ่นี่ <laughs> จะตะปาด แต่ละหม่องเขากินได้นี่ ขี้โม ขี้โม โอ้ย เสียงเพิ่นเต้นเข้าป่า
โอ้ย แคะแฮง
แคะคัก พู้น ไปแล้ว
จับบ่ได้ พู้น แคะ
โอ้ย พู้น พู้น เสียงเพิ่นเต้นกระทบใบไม้ดังสวดๆ อยู่พี่น้องเอ้ย ไฟจ้องตาเลย บ่มีกระโดด ปั๊บ จับเลย จับเลย จับ ปั๊บ พอป่นไว้เฮา เขียดหน่อย
เขียดขาคำ
จ่อยพูด ยังเห็นบ่ น้อยแฮง
นี่บ่ต้องยำ
สับเม็ดบักถั่วเลยพี่น้อง
ยื่นเลือดเลยว่าติ
เม็ดถั่วดำเด้ บ่แม่นเม็ดถั่วดิน
สดเอาคือขอละซองเพิ่น เอ้ย
นี่ดีเลย
เขียดแอ๋น้อย
เขียดน่ะมีหลายเด้อพี่น้อง เพียงแต่ว่าเพิ่นตัวน้อยกันแหละ
จับ
จับทันแน่บ่ทันแน่ รุ่นนี้ของเป็นตาจับแน่นี่ ปั๊บ เขียดอีโม่เพิ่นบ่แคะนี่สิได้หลายล่ะพี่น้อง เพิ่นแคะพุ่น น้อยนักน้อยหนาสิอยู่ให้จับ
เขียดอีโม่ค่ะ โม่ใหญ่ หลบอยู่ในหลืบ
เอ้า ไปจอย
ไปจอย ไปจอย หายแม่บ่เห็น โอ้ย เพิ่นหลบ
ขาสั่นๆ นี่จะไปเต้นได้ไกลคัก
เขียดขาคำนะ
เนาะ ถ้าเป็นคนเต้นได้จังซั่นก็อีดี เขียดขาคำ โอ้ย ตัวน้อยแท้น้อย พ่อเอ้ย ถ้าสิว่ากินคำละโตก็สิบ่แม่นดอกเนาะ ห้าโตไว้คำหนึ่ง ห้าหกโตพุ้นละ นี่ดิ ย่างใจบ่เห็นเขียด
บ่เห็นอีหลีว่ะ เขียดขาคำตัวนี้
ขาคำหลังลายๆ
ลายไปนำกันเบิดเนาะ ขาเหลืองๆ
อุ๊ย ไปจ่อย โอ้ย
ลงมา
เร็วครับ ครับ น้อยคักน้อยเนี่ยพี่น้อง พู้นน่ะ
ยิบ
อิหยัง
เบิ่งว่าน้อยบ่น้อยก็ดูดออกได้เลย
ดูดออกฮูเสย
ฮูน้อยๆ เพิ่นก็ยังดูดออกได้ ว่ามันออกหลายโตหรอ
เออ ก็บ่แน่แหล้ว ฮะ ก็สิออกอยู่หั่น เขียดก็ตัวน้อยเนาะ ไปต้ม ต้มเนาะ ใส่ใบมะขามอ่อน ใส่น้ำหลายๆ เนาะ ใส่น้ำจักครึ่งหม้อ
สดเอาคือเขา
สดเอา เขียดก็ได้หลายอยู่เด้อพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นตัวน้อย เทิงได้ถ่าย เทิงบ่ได้ถ่ายเนาะ ตอนจับ
เขียดเฮาได้ประมาณนี้เด้อค่ะ
เขียดอีโม่เพิ่นจะแคะเนี่ยเนาะ แคะจับยากจักหน่อยพี่น้อง เขียดอีโม่ เขียดน้อยเพิ่นก็โตน้อยเอาอีหลี
อู้น่ะ
เขาก็เต้นออก <laughs> เต้นออกก็หลายเติบ
เต้นออกหลาย
จับเข้าไปแล้วออกฮูก็มี
เต้นสูงคัก ได้แกงหน่อย
ได้แกงหน่อยหนึ่งพี่น้อง เอาส่ำนี้เนาะมื้อนี้เนาะ ได้แกงหน่อย อ่ะ เจอกันมื้ออื่นเช้าพี่น้อง เจอกันตอนไปยามกุ้ง แต่กุ้งได้แน่นอนล่ะ กุ้งนี่ได้แท้ๆ แน่นอนล่ะ ไป เจอกันมื้ออื่นเช้าครับผม สำหรับคลิปนี้ลาก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ แกงใส่ใบมะขามอ่อน
แม่น ใส่น้ำหลายๆ คือว่าล่ะ
ขมิ้นเหลืองๆ ค่ะ
ใส่บักอึจักหน่วยหนึ่งเนาะ
ใส่สูตรไทย
<laughs> จักสิได้หลายปะ กลับบ้าน